เขาอยากอันเขาจะเอ็ดจิบมาผิดนะตู
เขาจะเป็นคนจัดอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สามสาวมา เก็บผักผลไม้นะคะ เดี๋ยวป้าตูไปเด็ดมะเขือหน่อยค่ะมะเขือนะคะ มีมะเขือนะคะ วันนี้เราจะมีเอาพืชผักสวนครัวอย่างเดียวนะคะ นี่มะเขือขาว นี่ลูกนั่นก็มีนั่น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 ลูกนั่นนะ มีอยู่เห็นไปทางเทิงผู้
มีคนเข้ามาหรือยัง
ยัง
ท่านมีคนเข้ามาหรือยัง
เวลาเด็ดก็เด็ดมันเป็นจับเจือเนี่ยพอดึงมาได้เด็ดพูดทางพูดนี้ยอดพูด
มีคนเข้ามาหรือยัง
ยัง
คิดดู มันคือยังไม่ถ่ายทอดสดตัวไป
ตรงนั้นนะตรงนั้น นี่ตรงนี้ก็มีนี่ตรงนี้ก็มี ปึ๊บ นี่เราเอาพืชผักสวนครัวของเราเองนะครับ วันนี้ มะเขือนี่มันไม่เอาไปได้เลยบ่
โอเคเอาได้แล้ว
เอาไปเลยนี่ พริกก็เด็ดเลยนี่พริกนี่แดงๆนี่พริกเด็ดเลยนี่ พริกก็เด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาตรงมุมนี้มันจะเห็นหมดนะ มันไม่ย้อนแสงหรอกเนาะดูซิได้ไหม เอาโอเค พริกก็เก็บได้เด้อ แล้ววันนี้จะเด็ดผักหวานนะครับผักหวาน
เห็นพูดก็เลยสงสัย อยู่
คนไม่มาเราก็พูดคนเดียว
สวัสดีนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะ
เด็ดผักหวานค่ะเด็ดผักหวาน
วันนี้สามสาวก็มาเข้าสวนนะคะก็มาเก็บ พืชผักสวนครัวเนาะก็มีมะเขือ พริกแล้วก็ผักหวานนะคะ
ผักหวานพอดีแกงพอดีนึ่ง
จะตั้งไว้เลยเหรอ
ก็มาไม่มีคนจับมันก็ตั้งไว้เลย
โอเคนะคะให้ดูขอบคุณมากค่ะ6 ล้านดวงใจนะคะกำลังเด็ดผักหวานค่ะ เด็ดให้มันเป็นเด้อย่ามันบรอดเด้อ
<laughs> ไม่สนตอนนี้นะ
ดูนะคะมี3ต้น
ยอดมันนี่ยอดมันนี่
เดี๋ยวนะ
ยอดผักหวาน
ไปแกงใส่ปลาช่อนปลาข้อ
<laughs>
ปลาช่อนนะคะ
พอดีแกงค่ะตอนนี้นะ
นี่ไงนี่นี่ย่อๆตรงนี้นี่ด้านนี้นี่
เวลาเราเด็ดออกตั้งแต่ต้นเลยแล้วเราค่อยนั่น จะได้ไม่มีอันนั้นนะแต่ว่ามันน่าจะหมดรุ่นหลายๆรอบแล้ว
ไม่ถ้าเราเด็ดมันจะออกตลอดถ้าเราไม่เด็ดมันไม่ออกนะคะมันก็ไม่แตกยอด
แต่ว่าต้นนั้นไม่มีแล้วต้นนั้นไม่มีดอกอ่อนเลยนะ
มันจะไม่แตกยอดเด้อ
ดอกอ่อนไม่มีแล้วต้นนั้นนะ
เมนูวันนี้ก็แกงปลาช่อนใส่ผักหวานนะคะ
อ้าวตกมาแล้ว
อ๋ออันนี้ก็ดีให้ดูก่อนนะคะที่เก็บไปแล้ว โอ้พอเก่งแล้ว
ต้นเตี้ยๆพอดี <laughs> เบาต้นสูง
ต้นเตี้ยๆพอดี
แล้วตัดให้มันเตี้ยลงไง แล้วมันขึ้นเอายาก ไม่ให้สูง
เห็นคนด้วยนะเห็นคนเด็ดด้วยนะ
ตอน ตอน กินข้าวตอนกินข้าว
<laughs> ขอบคุณโตโต้โกนาฟื้นหรือยังจ๊ะ
ไปเที่ยวนครพนมแล้ว
ผักหวานครับ
มาแกงกินแกงปลาโคเด้อ
มากินแกงปลาข้อเด้อตอนแรกนี่ แซ่บๆนัวๆ
นี่ผักหวานเห็นไหมคะ
เดี๋ยวทำคอนเทนต์แกงผักปลาทำแบบไลฟ์สดเนาะแกง จะทำเหมือนโตโต้โกนาว แม่น้องบอกว่าสวัสดีค่ะแม่น้อง เดี๋ยว
ผักหวานนะคะแม่น้องลี
ตัวนี้ชัดกว่า
ทิมบ่นี่ฮะเข้าเรือนี่เจ้า เข้าเรือนี่ทิมบ่
เข้าเรือบ่ เอาให้ไอ้
เทเลย
ให้โมตอนหรือยัง
ให้ร้อยนึง
เอาให้รถ
เทหมดเลยเพราะว่านกก็จะมากิน
เทใส่ตรงด้านหน้าของแม่แล้วนะ
นกจะมากิน
ขอบคุณนะคะ14ล้านดวงใจตอนนี้ไม่ร้อนนะคะแดดไม่มีเลยวันนี้แดดไม่มีนะคะตอนนี้คือกี่โมงแล้วนี่5 โมงนี่แดดไม่มีนะ
พอดีเย็นสบายหน่อยลมดี
เวลาเด็ดเราก็ถนอมนิดหนึ่งนะคะถ้าเด็ดมากเดี๋ยวก็หายไป อ๋อ
เราปลูกให้เป็นที่เป็นทางปลูกก็สามารถที่จะเอาให้มันครบได้ที่เดียว
พระราชอันนี้นี่เดียว แม่น้องก็สวัสดีโตโต้นะคะมาทักทายกันนะคะ
ทั้งพริกทั้งมะเขือ ขอบคุณนะคะแม่น้องลี
<laughs> ขอบคุณยายหอมหวาน
เป็นไง น้องลีสบายดีนะ เห็นแม่น้องลีทำอะไรเจียวปลา
เป็นแต่ไปกินน้ำแท้
น่ากิน ผักลวกนะ มีแต่ผักลวกแบบน่ากินน่ากิน น่าจะเอาจากสวนเนาะ เราก็มีหมดทุกอย่างเหมือนกันผักหวาน เยอะแยะมีแต่ผักแบบว่าอันนี้ ช่วงนี้ก็ ผักหวานเยอะตอนนี้ผักหวานกินได้ตลอดช่วงนี้ รู้สึกว่าพอมีแล้วไม่ค่อยอยากกิน เอามาใกล้ๆหน่อยนะเพราะว่าเอื้อมมันเยอะนะ
จิ้มสติกเกอร์ไม่ได้เลยจอดับค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะแม่น้องเลนะคะขอบคุณ22ล้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ นานทีถึงจะไลฟ์สดเนาะ
เราก็ไม่แบบไม่เป็นเวลาเนาะ
ค่ะ เพื่อนก็
เพื่อนก็ไม่เป็นไร
คนไหนติดตามมาก็ขอบคุณนะคะให้กำลังใจ ถ่ายทอดเป็นไม่เป็นเวลาเนาะ เวลาไม่แน่นอน
เวลาเราคือเราสะดวกตรงนี้เราก็กินเลย
จิ้มแล้วดับต้องกดเปิดใหม่เหมือนกับของสามสาวเลยค่ะโทรศัพท์แบบนั้นแหละ <laughs> อยากดับก็ดับ โอ้ข้างบนเยอะนะท่านเด้อ
เยอะมากค่ะเดี๋ยวเอาข้างล่างก่อน
ข้างบนยังเยอะอยู่เด้อข้างบนนะเอาข้างล่างก่อนเนาะ
เพราะว่าเด็ดแล้วมาอยากให้มันเป็นอะไรนะถ้าเด็ดเป็นแบบนี้แล้วมันจะทำให้ยอดมันอันนั้นนะ ยอดมันใหญ่ ยอดมัน อะไรนะคะเรียกว่า มันเช็ดออกเล็กๆนะ ยอดมันอวบ ว่าพิษแล้วบัดนี้
เลยต้องอยู่เงียบๆดีหน่อยพอพิมพ์
นะคะนี่ เห็นไหม
แม่น้องบอกว่าจิ้มแล้วดับต้องกดเปิดใหม่
ถ้ามันเป็นแบบนี้มันดกมันจะอวบ เราก็เลยพยายามเด็ดให้มันออกจากอันนี้นะมันจะอวบ
ยอดโต
ยอดมันจะโตยอดอวบ เราไม่อยากให้มันต้นโตเท่าไหร่
เพิ่งกลับจากสกลเนาะ
ใคร
เรานี่แล้วอยากมีปลูกจังค่ะ <laughs> แม่น้องเรอยู่ใส่ซะ อยากปลูกจัง
เขาเอาไปขายอยู่นะต้นไม่กี่บาทเอง
ไม่รู้จะไปหาต้นมาจากไหนเคยซื้อมาปลูกไม่รอดค่ะปลูกยากเหมือนกันค่ะ ไม่รอดนะคะปลูกมาหลายปีเพิ่ง
เวลาปลูกต้องมีพี่เลี้ยงค่ะ คือต้องปลูกกับต้นลำไยนี่เห็นไหม เพราะว่าต้องปลูกให้เป็นถ้าว่าปลูกแต่ต้น
นี่เป็นคู่กันนะคะต้นลำไย
ผักหวานอย่างเดียวไม่ได้เราต้องปลูกคู่กับต้นลำไย
กับต้นผักหวานต้องอยู่ด้วยกัน
มันต้องมีพี่เลี้ยงมันกินอาหารจาก
ก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันค่ะแม่น้องกว่าที่มันจะติดแล้วก็เป็นต้นอย่างนี้นะคะ ต้นนี้เขาให้ฟรีมาแต่ว่า ต้นที่ให้ฟรีมานี่รอดไม่ตาย <laughs> แต่ต้นที่ซื้อมานี่ไม่รอด มารอดอยู่นี่เนาะต้นที่โตๆเห็นไหมคะต้นโตแล้วก็ต้นผักหวานนะคะ
ไม่อันนี้เราซื้อทั้งหมดนะต้นอันนี้ต้นนั้น
อันนี้เป็นซื้อเป็นกิ่งนะคะเป็นกิ่งเขามาขายเป็นกิ่งของ
กิ่งตอนต้นกิ่งเท่าไหร่200บ่
150ตอนนั้นซื้อ 150กิ่งข้างบนนะคะตัวอีกต้นหนึ่งที่เขียวๆอยู่ด้านหลังนะคะ
150 มันมีต้นอีกต้นหนึ่งนะ
นั่นแหละ
มันสูง
แต่ตัวนี้นะคือเขาให้มานะคะเขาฝากมาให้ เขาฝากมาให้ คักขนาดนี้ยังรอดอยู่นะคะ มันตรงนี้มันร่มรื่นเนาะต้นไม้เยอะมันก็เลย
มัน ปลูกกับต้นลำไยมันต้องมีคู่กับต้นลำไยนะ
อันนี้ มันปลูกอันมันเกินต้นลำไยไปเลยไปต้นลำไยข้างๆค่ะ
มัน เป็นเทคนิคนะคะปลูกต้นผักหวานนะคะต้องมีต้นคู่กับลำไย
ลำไยไหมคะ
เพราะว่า ผักหวานนี่มันจะกินอาหารจาก ต้นลำไยพืชเลี้ยงมันนะ
บางคนก็ปลูกกับต้นแคนะคะ ต้นแคเนาะดอกแค
ถ้าปลูกแต่ต้นผักหวานอย่างเดียวไม่รอด
มีกี่ต้นละหนึ่ง สองสามสี่ห้ามีหกต้น มีหกต้นนะคะมีหกต้นผักหวานมีหกต้น
ต้นหนึ่งมันจะค่อยจะกินตัวนั้นมันสูงเกินปล่อยมันเลย <laughs>
อีกต้นหนึ่งก็กินอยู่เด้เขาก็เอาไป
ไม่ต้นที่อยู่ตรงนั้นเราไม่ค่อยได้เอา
มัน เราเอาก็เอาตอนที่มันแก่แล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ18 13ล้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ
โอเด็ดวันนี้ได้เยอะเหมือนกันนะวันนี้
เยอะเยอะ ได้เยอะ ถ้าไม่ดิดก็เดี๋ยวมันไม่แตกกิ่งเนาะ
ให้ดูก่อน
เต็มแล้วเต็มหม้อแล้วนะ
จริง
แม่น้องเลไปอยู่ใส่เนาะจังนั้น
ถามไม่ได้ไม่
แม่น้องเลนี่อยู่จังหวัดอะไรนะ
ลืม
ลืมแล้ว
<laughs>
แม่น้องเลอยู่จังหวัดไหนครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันจะได้แนะนำที่ที่เขาจำหน่ายเนาะ เราเนี่ยก็ปลูกหลายปีแล้วกันนั้นโอ้สุรินทร์ ปาติโตสุรินทร์
สุรินทร์ก็มีขาย
โอ้ขอบคุณค่ะบ่าวหมอนเกษตรพอเพียงมาให้กำลังใจนะคะ
คนบ้านคนกุสุมาน
คนกุสุมานี่ถามคนกุสุมานก็ได้นี่ผักหวานเยอะ <laughs> สวัสดีครับเจ้าบ้านสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เบาหมอน
บ่าวหมอนนะคะไม่ค่อยเห็นบ่าวหมอนมาทักสามสาวเนาะ ขอบคุณมากค่ะ
มาดูย้อนหลังให้มาดูย้อนหลังให้เห็นอยู่
ที่มาให้กำลังใจ อ๋อขอบคุณมากนะคะ ไปดูอันเพื่อนทำอันปลาเจียวบองปลาร้าบองนะ เข้าไปดูอยู่ปลาร้าบอง
<laughs>
ทักทายกันนะคะ ท่าน
เดี๋ยวยังอีกตัวนี้
อีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้อีกต้นหนึ่งนะ
มีอยู่
<laughs> เอาแบบไม่ปานีปาใสเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ต้นอยู่นี้
อีกสองต้นอยู่ที่หนึ่งเนาะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ ป้าตู่ไปไหนเนาะ <chuckles>
<laughs> ป้าตู่กำลังไปดูหมาค่ะตอนนี้
แกงผักหวานครับครับ แกงผักหวานใส่
ปลาข้อ
ปลาข้อบ้านเฮาเนาะใส่ไข่มดแดงไข่มดแดงไม่มี <chuckles> ใส่ปลาช่อนอย่างเดียว ใส่ผักหวาน
เราไม่ได้ไปซื้อไว้
อ่า
แต่จะล้มจะล้มจะล้ม ไข่มดแดงต้องบ้าน เบาหมอนนะ
บ่าวหมอนทั้งกุสุมานเนาะกุสุมานพลนาแก้ว
เยอะ เดี๋ยวเราก็
โคกสีก็มีแต่ว่า แต่ทางโน้นจะเป็นป่าเยอะเนาะมันจะ ค่อนข้างจะเยอะ ราคาเขาก็ขายไม่แพง ข้างบนด้วยเด้อนะยังไม่เด็ดเลยข้างบนนะ อ่า โอ้ แซ่บครับอาหารแมนแมนอาหารบ้านเฮาแซ่บเบิดครับ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจกัน
น่าจะมีในตู้เย็นอยู่ว่าแกงใส่ผักหวาน เดี๋ยวจะให้ป้าตู่ทำเมนูแกง
เดี๋ยวให้ป้าตู่ทำอาหารเมนูเนาะเมนูแกงผักหวาน ใส่ปลาช่อน นี่ฝากของคุณฝากนะพุทธนะ นี่ด้วยนี่ นี่ เออ
เราพยายามจะให้มันขึ้นสูง เราก็จะเด็ดมันไว้ก่อน
น้าตู่ทำหยัง น้าตู่
คอนเทนต์หมากินไอ้
โอ
<laughs>
้
หมากินให้จริง
แม่น้ำแข็งแซ่บปลาโคไอ้กุตัด
มาดูนี่แม่งนี่มันมาตบแล้วมันสิมาเอ็มมะม่วงเฮาอ่ะนั่นเด้อนี่
ไหนเด็ดพริกช่วยแม่ก่อนลูก
ขอบคุณมากนะคะ
เด็ดพริกช่วยหน่อย
เห็ดพริกอย่างวะ
นี่ไงนี่
นั่นไงนี่ไงทีนี้เราได้ผักหวานแล้วเนาะทีนี้เราก็มาเด็ดพริกค่ะ
เอาอะไรบ่ สีฟ้า พริกสีฟ้าเอาสีส้มๆมันบอก
เอาส
สีแดงนี่แหีละ
ส้มนะลูก
สีส้มก็ได้
สีแดงสีส้ม
คนเคยได้พริกเด้อ
เด็ดมันเป็นนี่มันมรณภาพนะ
นั่นละยังไงมรณภาพ
<laughs> สดๆนะคะ วันนี้ เดี๋ยวนะคะตอนนี้เราเตรียมเมนูเนาะเมนูเครื่องประกอบในการทำอาหาร พริกผักหวาน
อันนี้พริกชี้ฟ้าใช่ไหมเพราะมันชี้ขึ้นฟ้า
พริกอันนี้พริกโดเขา
ไม่พริก
ตายแล
บอกว่าพริก
โ
้
โด
ด
วเด็ดหมด
ชื่อว่าพริกโด
ตายแล้ว
นี่ได้แล้วมะเขือด้วยใส่นี่เลยนี่
ไหนเดี๋ยวให้ดูก่อน คราวหน้าเราต้องทำคอนเทนต์ก็ต้องหาตะกร้าสวยๆมานะคะ
<laughs> โอ้ธรรมชาติค่ะ
อันนี้ธรรมชาติค่ะมาเข้าสวนแบบไม่ได้ตั้งใจ
เราเอาแบบสดๆเลยครับ
อู้ อีกแล้วโอ้ยหนู
ตัวกระจับกุกมันไว้
เวลาจับต้องนั้นด้วยนะลูก
นั่นแหละ
โอ้จะได้ไปนะก่อนนะ
มันจะไม่ได้กินด้วยนี่เราต้องจับโคน
สงสัยพริกต้นนี้จะอยู่ได้ไม่เกินกี่วันนะนี่มรณภาพแน่เลย
จับโคนมาก่อน ฝีมือ
ปลูกต้นอื่นรอได้เลย
ขอบคุณมากนะคะบ่าวหมอน บ่าวหมอนนี่ติ๋วท่านนั้นหรือยัง
ผู้ใหญ่หง
ท่านไปนั่นหรือยัง
ยัง
บ่าวหมอนนี่ขึ้นไลฟ์กี่โมงเนาะ ขอบคุณมากนะคะบ่าวหมอนที่ให้กำลังใจกับสามสาวเนาะ
เดี๋ยวจะไปขอบคุณอยู่นี่ไง
เดี๋ยวยังจะไปขอบคุณอยู่นะคะอยากรู้ว่าเวลาที่ไลฟ์แน่นอนอ่ะเวลาไหนเนาะ
เมื่อหลับไปอะไรบอก
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วแต่ความสะดวกครับ <laughs> เหมือนกันเลยแล้วแต่ความสะดวก
เหมือนกัน
ให้จอบเบิ่งเนาะให้จอบเอาเนาะ เมฆนี่หลายแท้เนี่ยมันที่ทำมะม่วงเขาเป็นอย่างอื่น
แต่มะม่วงมันเป็นดอกเลยตอนนี้นะอัน
เป็นดอกแต่ว่ามันจะเหี่ยวไปเลย
ได้อะไรบ้างนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยได้อะไรบ้าง
ทีนี้นะคะจะให้ดูเด้อ ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างครับโอ้
เนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านก็อย่างนั้นแหละดูแลประชาชนเนาะ ผักหวานนะคะผักหวาน พริกแล้วก็มะเขือนะคะที่เราเด็ดจากสวนเราของเราเองนะคะ
อันนี้มะเขือนี่มันยังไม่ใหญ่บ่เนี่ย
ดกค่ะอันโอ้แม่นเขาเรียกว่าพันโดเนาะ ไม่ใช่พริกอันนั้นนะไม่ใช่พริกเขือนะเขาเรียกตัวนี้ถามแม่ค้าเขาบอกว่าพันโด พันโดก็มีอีกได้ยินแต่พริกที่ พริกเขือเนาะ
มันคือพริกชี้ฟ้าหรือมันสีส้ม
ระวังเด้อหัวร่มไปเนี่ย
วินาทีเร็ว
เอามะม่วงอันนี้นะ
นี่ไง นี่มันหล่น
หมาชนก
อยากได้อันกระดาษมาห่อทีนี้อ้าว เจ๊คนเท่า วิดีโอได้คะแนน พริกกะเหรี่ยงบอกครับ ถามแม่ค้าเพิ่นว่าพริกโดเพิ่นว่านี้ก็เลยไม่รู้ว่าไม่น่าจะใช่กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงนี้
พริกธรรมดานี่นะ
พริกธรรมดาบ้านเราพริกโดมันจะดกเหมือนกันกับ
เพิ่นดูเอา ออกตลอดเพิ่นว่า
มันเหมือนกันกับพริกหมักพริกเขือ
ซื้อที่บ้านด่านนะ
ชื่อที่บ้านด่านเขตใกล้ๆทางด้านโน้นนะคะ อ๋อครับนะครับ เพราะว่าพริกแมวเขาก็จักพริกดอยนั้นรู้จักอยู่แต่อันนี้เขาบอกว่าพริกโด เว้าตามเขาว่าแม่ค้าเว้ากันว่าหมู
อันนี้ดูต้นมะม่วงหน่อย มะม่วงไม่ดกเหมือนของอันบอมอนนะ
มะม่วงนี้ก็มีนะคะบ่าวหมอนแต่ว่ามันจะไม่ดกเหมือนของบ่าวหมอนนะ <laughs> หิวเห็นไหมนี่เขียวใหญ่ก็หนึ่งลูกค่ะ <laughs> เขียวใหญ่หนึ่งลูก อันนี้อะไรนะ
มหาชนก
มหาชนกนี่จะเยอะหน่อยแต่ว่าก็หล่นเยอะเลยนะคะหล่นเยอะยัง
เนี่ยหล่นเนี่ยแก้ว
ไม่ห่อเลยค่ะ แมลงก็
เยอะ
นี่ไงบ้านสามสาว
อันนี้เอาไปให้วัว มันหล่นทิ้งนี่สิได้นี่ไปให้วัว
ยังไม่ห่อเอากระดาษห่อ
พ่อไปให้วัว
เอาพลาสติกห่อแล้วร้อนแล้วมันก็พังหมดแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
นี่อ๋อมันยังไม่ใหญ่พอ
ท่าน
นี่ไงคุณเธอ
อันนี้บ้านสวนของสามสาวนะคะ
เอามะนาวบอกเอามะนาวบอก
นี่อันนี้ไปให้คุณตาหน่อยมิ้ว
อันนี้ก็
เออลูก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่น้องนะคะ แล้วก็บ่าวหมอน เกษตรพอเพียงเนาะแล้วก็ โตโต้โกนาว ยายหอมหวานนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ วันนี้เราก็พามาดูเลาะสวนของเราเนาะเก็บพริกเก็บผักหวานเก็บมะเขือไปทำอาหารที่บ้านนะคะ เมนูก็แกง
หวานใส่ปลาข้อ
ปลาช่อนใส่ผักหวานนะคะ เดี๋ยวป้าตู่
เป็นคนสาธิต
เป็นคนทำจะทำให้ทานนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะ ลงคลิปของเพื่อนทำปลาช่อนนะคะ
ฟ้ามันคือแตกจ้ะ
ขอบคุณนะคะ อีก1 นาที จะลงไลฟ์ค่ะโอ้ย
นี่ของยายเห็นหรือยังนี่ของนี่
ยุ่งขึ้นหลายได้นะ เห็นแล้วให้ดูแล้ว
เดี๋ยวนะ
จ้า
ว่าแต่ว่าอันอื่นมันใหญ่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เอาข้างมันใหญ่ไอ้ตัวใหญ่ เดี๋ยวมันน้อยมันยังหมดใหญ่ขาดไหม นี่เนี่ยตัวมันแตก
ขอบคุณให้กำลังใจกันนะคะ ยามเย็นไหมเนาะสบายสบาย
เมื่อไหร่ล่ะ เอาตะปันว่าอันไหนมันใหญ่แบบ ว่ามันน้อยมันยังไม่ได้
อ้าวยายน้องเลก็ไป
โอ้โหนั่น โอ้ โห
อ๋อสวัสดี
โอ้โหมันใหญ่นะ ใส่ผมไม่บอกตรงนี้วะ
แม่น้องก็สวัสดียายหอมหวานนะคะ
โอ้ยมันถูกตามมันไม่มีเลย
ยายหอมหวานก็สวัสดีน้องเรนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ
แม่ไว้กันพา
สามสาวก็ เหมือนบ่าวหมอนนะคะ อยากไม่มีเวลาแน่นอนนะคะ อยากไลฟ์ตอนไหนก็ไลฟ์แล้วแต่สะดวกนะคะ วันนี้ก็คือกลับมาจากในตัวเมืองแล้วก็ ถือโอกาส ไลฟ์สดนะคะ ดูเรามาเก็บผักหวานของบ้านเราเองนะคะ ตอนนี้คือไม่ได้ซื้อแล้วผักหวานก็พอได้กินนะคะ พอได้ทาน ก็ขอบคุณมากนะคะ สามสาวก็ขอหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ